สวัสดีครับผมรุตนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายของ โตโยต้าอินเตอร์ยนต์ชลบุรีจำกัดนะครับวันนี้เราจะมาส่งมอบรถนะครับมินิบัส Coaster 20 ที่นั่งนะครับวันนี้เราจะไปส่งมอบที่บริษัท ซี เอช เอส แพคเกจจิ้ง จำกัดนะครับเดี๋ยวเราเดินทางไปส่งรถกันเลยครับ